สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะคะซาร่าเยอรมัน ชาแนล นะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ วันนี้ซาร่าจะมาทำผัดเผ็ดกบกันนะ เนาะพอดีเราได้กบย่างมาจากตลาดที่ชะอำนะ เราก่อนจะเข้ากรุงเทพเราก็เลยไปซื้อของตลาดที่ชะอำนี่เขาทำดีดีแล้วก็อีกอย่างของถูกมากนะ เพื่อนๆลองไปดูสิเนาะเนี่ยซาร่าก็เลยจะมาผัดเผ็ดชา นะผัดผัดกบผัดเผ็ดชา กบ ผัดเผ็ดชากบนะนะคะ แล้วก็เราจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะ เราทำกันง่ายๆนะเพื่อนๆนะ ง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะ แต่ว่าอร่อยพอดีซาร่าจะทำเยอะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปให้พ่อกินด้วย แล้วก็คนที่บ้านด้วยเนาะ แบ่งๆกันกินนะ นะคะ มา มาดูส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ นี่เรามีพริกนะ พริกกับกระเทียมเราตำแล้วใส่เครื่องแกงหน่อยนะ นะคะ อืม แล้วก็กบนะจ๊ะ กบ กบเราหั่น นี่เขาย่างมาแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เขาย่างมาแล้วนะ แล้วก็นี่กระชายพริกขาดไม่ได้เลยนะคะ คือพริกไทยเนาะ พริกไทยนะคะ แล้วก็ นี่เนาะ มะเขือนะ เราไม่ใส่อย่างอื่น เราใส่มะเขือ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ผัดกันว่ายังไงบ้าง อันนี้เครื่องของเราเนาะ นะคะ เครื่องของเรานะคะ นี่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 มีกบ นี่ เครื่องของเรา นี่ เครื่องแกงเนาะ เอาละค่ะ ใส่น้ำมันพืชไปเลย นะคะ กระทะร้อนแล้วเนาะ ใส่น้ำมันพืชไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ เครื่องแกงไปผัด เครื่องแกงไปผัดเลยนะ ผัดชานะ เพื่อนๆ โอ้ใส่เยอะเลยเนาะพริก มันต้องเผ็ดนะจ๊ะ เราทำเยอะเนาะ ล้างครกหน่อย อืม ถึงเลย ฉุนเลยนะคะเพื่อนๆ ขอปิดจมูกก่อนเด้อ ผัดให้หอมเลยนะ ลมดีนะคะ วันนี้ลมค่อนข้างออกเย็นนะเพื่อนๆเนาะ ลมรู้สึก เอาละค่ะ เราจะใส่กบแล้วนะ เราจะใส่กบแล้วนะ พริกโอ้โหฉุนมาก ใส่กบไปเลย เนาะ โอ้ยลมเย็นนะคะ ลมหนาวเนาะ แล้วก็ตามด้วยกระชายนะคะ กระชายเนาะ กระชายใส่เยอะๆเลยนะ กันคาวนะคะเพื่อนๆ ได้หอมด้วยเนาะ เชื่อกบก่อน นี่เราผัดที่เราทำเยอะนะ เห็นไหม ทำเยอะเยอะ กินกันหลายคนนะ ให้พ่อด้วย เนื้อกบก็อร่อยนะ กบนานะจ๊ะ ใส่น้ำ น้ำล้างครกนะจ๊ะ อืม ละ คลุกน้ำมันหอยเนาะ ใส่น้ำมันหอยไปเลย แล้วก็ฝาเขียวเนาะ แล้วก็รสดีนะคะ เราผัดเยอะนะ บอกก่อน อ่ะ รสดีสองช้อนครึ่งนะ นี่น่ากินไม่เอ่ย นี่ผัดฉ่านะ ผัดฉ่ากบนะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลสักสองช้อนชานะ สามก็ได้ เราจะใส่เกลือหน่อยนะเพื่อนๆ เนาะ ทำอาหารน่ะ ใส่เกลือผสมหน่อยนึงนะ แล้วรสชาติเขาจะเด่นนะคะ เด่นขึ้นจะแบบนัว นัวดีนะคะ อืม หอมจัง เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มใส่พริกไทย เราใส่พริกไทยเยอะเลยนะ เพราะว่าเราชอบเนาะ เราชอบพริกไทยอ่อนนะจ๊ะ มันเข้ากันนะเพื่อนๆ มันเข้ากันมากเลย กับพริกไทยอ่อนเนี่ย อืม นะ อืม ลมแรงจัง อืม ดู ดูกบนะ เนื้อเขาเป็นก้อนๆเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหม เนาะ โอ้ยเหนียวเด้งดึงเลยนะ กบนานะคะ ชิมก่อน รสชาติเป็นไงเนาะ อืม ใส่น้ำปลาหน่อยเนาะ ใส่น้ำปลาหน่อยใช้ได้เลยนะคะ หอมนะเพื่อนๆ หอมมาก เราใส่น้ำหน่อยนึง นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราตักใส่ถุงแล้วน้ำไม่มีเนาะ มันแห้ง เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆเนาะ ทำไงบ้างนะ ใส่อะไรบ้างนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้นี่กันแล้วเนาะ นี่ได้ที่แล้วนะคะ นี่ ผัดเผ็ดกบได้ที่แล้วเนาะ อื้อหือ เราใส่นี่กันเนาะ ใส่มะเขือเลยนะ มะเขือใส่ไปเลย รู้สึกจะมะเขือน้อยไปหน่อยนะเพื่อนๆ กบจะเยอะนะ เดี๋ยวซาร่าขอเอามะเขือใส่อีกดีกว่าเนาะ มะเขือเขาน้อยไปเนาะ เอาละค่ะเนาะ เรามาดูกันนี่ เราใส่มะเขือแล้วนะเพื่อนๆ นี่ อื้อหือ น่ากินไม่เอ่ย นะ อื้อหือ นี่ไม่ได้ทำขายนะคะ ทำกินเนาะ อืม เราครอบครัวใหญ่นะ เราต้องทำเยอะๆกินให้ทั่วถึงกันเลยนะคะ อุ้ยแซ่บนะเพื่อนๆ เดี๋ยวซาร่าก็กินเลย เอาล่ะ เราใส่พริกไปเลยนะ นี่ พริก แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ นี่ นะคะ ให้หมดเลย อืม ผัดชาจะผัดชา อืม อื้อหือ เยอะนะคะ เยอะเนาะ ไป ลม ลมนะเพื่อนๆ ดูสิ ลมหนาวด้วย ปิดสักนิดนึง เนาะ น้ำมันดังฟูฟูฟูเนาะ อื้อหือ นี่ <coughs> น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบกะเพราไปเลยนะ นะ ใบกะเพราของเรา ไว้สองวันนะ แกะไว้สองวันเขาจะดำนิดนึง แต่ไม่เสียนะ ไม่เสียนะคะ ไม่เน่านะคะ หอมจริงๆเพื่อนๆอยากให้มาชิมอยากให้มาชิมด้วยแล้วก็ได้รสกลิ่นด้วยนะ ถึงเครื่องน่าดูเลย นี่ น่ากินไหมเอ่ยนะคะ นี่ ขอหยับนิดนึงเนาะ หยับกล้องนิดนึงนะคะ นี่ อืม หอมหอมนะ <coughs> หอมมาก เราไม่ชอบมะเขือสุกมากนะเดี๋ยวเขาจะเละเนาะ มาเสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่จานกันเนาะ นะคะเดี๋ยวตักใส่จานกันเนาะ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตักใส่จานกันนะคะ นี่นี่นี่ นี่ นี่นะคะ อืมเดี๋ยวตักใส่จานกันนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพร้อมกินนะผัดเผ็ดกบ ไม่ใช่ผัดเผ็ดกบผัดฉ่ากบนะคะ นะ นี่นี่นี่น่ากินไหมเอ่ยเนาะ มามามากินข้าวกันค่ะ เนาะ มามามา กินข้าวกันจ้า เนาะผัดฉ่ากบนะจ๊ะ นี่ นะซาร่าก็ฝากคลิปเท่านี้ละกันเนาะเดี๋ยวคลิปยาวเพื่อนๆจะเบื่ออันนี้ผัดฉ่ากบนะคะฝากกดฝากกดติดตามซาร่าแล้วก็ซาร่าชาแนลซาร่าเยอรมันชาแนลนะคะฝากติดตามด้วยนะแล้วกดไลค์ให้ซาร่าเนาะยอดไลค์ซาร่าไม่มีเลยนะขอเถอะนะคะเพื่อนๆกดแล้วกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาร่านะแล้วเราก็จะมากินผัดเผ็ดกบกันนะจ๊ะ นี่น่ากินไหมเอ่ยนี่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 โอเคนั้นซาร่าฝากคลิปเท่านี้เนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะโอเคนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย